สวัสดีครับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการแกะพัดลม MIRA ออกมาล้างนะฮะตัวนี้เหมือนว่ามันจะมีรุ่นย่อยว่า M-19 นะฮะซึ่งก็เขอะมากซึ่งระบบการใช้งานเนี่ย off อยู่ตรงกลางก็คือปิดนะฮะฝั่งซ้ายคือ high ลมแรงฝั่งขวาคือ low แต่ว่าผมใช้นานจัดจนปุ่ม low มันหายไปแล้วฮะ โดยสังเกตว่าผมใช้งานอย่างหนักหน่วงมากนะฮะขี้ฝุ่นบานเลยแล้วก็ยังไม่เคยแกะทำความสะอาดเลยฮะผมเองก็พยายามหาข้อมูลบ้างนะครับไม่ทราบเลยว่ามันแกะยังไงจนสุดท้ายได้ไปแกะบ้านพี่ชายมาตัวนะฮะก็เลยพอจะรู้แล้วว่าต้องทำไงบ้าง อย่างแรกเลยนะฮะต้องหามีดคมๆนะเป็นคัตเตอร์ก็ได้นะฮะมากรีดตรงร่องนี้เพราะกระดาษนี้เนี่ยมันจะปิดไว้นะฮะทำให้เราไม่สามารถแกะออกมาได้เดี๋ยวผมขอเวลากรีดแป๊บหนึ่งนะฮะ เอาละสังเกตว่าผมเอามีดคัตเตอร์กรีดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนกระดาษที่ปิดเนี่ยจะฉีกออกหรือไม่ฉีกออกก็แล้วแต่นะฮะ นั่นคือขั้นที่1นะฮะหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีน็อต4มุมนะฮะเนี่ยฮะซ้ายบน ซ้ายล่าง ขวาบนแล้วก็ขวาล่างนะฮะต้องใช้เครื่องมือขอเวลาขันน็อตนิดนึงถ่ายมือเดียวคนเดียวมันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะฮะผมก็ใช้อุปกรณ์นะฮะ คลายน็อตออกมาแล้วทั้งหมด4ตัวนะฮะเราก็แยกเก็บเอาไว้ พอเราคลายน็อตแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถดึงออกมาได้แบบง่ายๆนะฮะไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ดึงได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็จะสามารถทำความสะอาดได้นะฮะโดยที่ผมเนี่ยจะใช้แค่แปรงนะฮะกับลูกยางเป่าลมอันเล็กนะฮะมือเดียวมันก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะ เอาละตอนนี้ผมก็แกะมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะฮะ สังเกตขี้ฝุ่นที่พื้นฮะ อย่างเยอะแนะนำว่าก่อนทำเนี่ยใส่แมสก็ดีนะฮะเพราะพวกนี้เนี่ยแบบดมเข้าไปเนี่ยต่อให้คุณมีภูมิที่แข็งแรงแค่ไหนคุณก็สามารถไอและจามได้นะฮะก่อนที่เราจะประกอบกลับนะมีเรื่องหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือว่าพัดลมเนี่ย มันสามารถถอดได้นะคือดึงออกดื้อๆเลยไม่ต้องมีอะไรเยอะ มันจะไม่มีร่องบากหรือไม่มีจุด mark อะไรทั้งสิ้นฮะก็คือคุณดึงขึ้นมาดื้อๆเวลาเสียบก็เสียบลงไปดื้อๆเนี่ยแค่นั้นแหละคือมันจะไม่เหมือนพัดลมตั้งพื้นนะฮะที่จะมีร่องบากร่องล็อกของมันหัวท้ายอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่มีคือแค่ดึงก็ดึงขึ้นมาเลยกดก็กดลงไปเลยแค่นี้อยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะมาประกอบกันฮะซึ่งก็ทำย้อนกลับไม่ได้ยากอะไรมาลองดูกันคร่าวๆนะฮะบอกได้แค่คร่าวๆเพราะว่าทำมือเดียว เอาละตอนนี้ผมก็ ประกบปิดกลับไปแล้วนะฮะแล้วเราก็เอาน็อต4ตัวที่เราถอดเมื่อกี้เนี่ยเสียบเข้าไปในตำแหน่งเดิมเท่านั้นเอง แล้วก็ขันน็อตให้มันเรียบร้อยแค่นี้เองฮะ แต่ขอแนะนำนิดนึงว่าอย่าใจร้อนนะเอาน็อตสอดลงไปก่อน ใส่เข้าไปทีละรูทีละร่อง ใส่ไปก่อน อย่าเพิ่งเอาใส่หัวสว่านแล้วหมุนเลยนะฮะใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบขาโอ้ <laughs> ผิดร่องผิดร่อง โอเค โอ้ย ถ่ายด้วย มือคนเดียวนะมันก็จะแบบว่า <laughs> เล็งผิดเล็งพลาดแบบนี้แหละ โอเค อ่ะเนี่ยได้แล้ว4มุมแล้ว ลงแล้ว ทีนี้เราก็ไขควงตามเลยฮะไขควงไฟฟ้า เท่านี้เองฮะ ตอนนี้เราก็เหมือนได้พัดลมใหม่มาตัวหนึ่งเลย ความสะอาดกลับมาแล้วนะฮะ พอความสะอาดกลับมาเนี่ยลมมันก็จะกลับมาแรงขึ้น ผมขอแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะว่าทุกครั้งที่แกะมาล้างเนี่ยแนะนำให้ดึงตัวพัดลมออกมาล้างด้วยนะ เพราะว่าข้างใต้ตัวพัดลมเนี่ยมันจะมีแกนที่ใช้หมุนอยู่นะฮะ แนะนำว่าให้ทำความสะอาดให้ดีนะ เพราะบางทีเนี่ยมันจะมีผมไปพันหรืออะไรอย่างนี้ เพียงเท่านี้เราก็เหมือนได้พัดลมตัวใหม่มาใช้งานแล้วครับ
ตอนนี้ YouTube มีฟีเจอร์ Super Thanks แล้วนะครับ โดยมีราคาเริ่มต้นที่ 40 บาท จนสูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท คุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องผม หรือแม้แต่อยากเลี้ยงโกโก้เลี้ยงขนมผมก็สามารถทำได้ผ่านช่องทางนี้นะครับ และผู้ที่สนับสนุนถึง 1,000 บาท ผมก็จะมีของขวัญส่งไปให้เป็นที่ระลึกนะครับ ซึ่งถ้าผู้ชมไม่สะดวกที่จะสนับสนุนเป็นรายเดือนผ่านการจอย ช่องทางนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับ ขอบคุณครับ